สวัสดีครับมาพบกับเราอีกครั้งครับกับวิจารณ์แหลกครับคลิปนี้ครับก็เป็นคลิปเล่าเรื่องฉู่เฉียวจอมใจจารชนในซีซั่นที่สองครับในตอนนี้ฉู่เฉียวได้ยืนอยู่เหนือป้อมแล้วก็มองดูฉากสงครามที่อยู่เบื้องล่างและจากนั้นความทรงจำทั้งหมดก็ได้ปรากฏขึ้นมาเป็นละลอกฉู่เฉียวนั้นมีชีวิตสองภพแล้วก็กระทำเรื่องราวมากมายได้พบกับผู้คนมากมายบางครั้งก็กระทำถูกบางครั้งก็กระทำผิดแล้วก็พลาดพลั้งกับบางคนแต่ไม่ว่าอย่างไรนางก็ไม่เคยละทิ้งศรัทธาของตัวเองชะตาชีวิตที่เปลี่ยนไปแจ่มชัดในชั่ววูบแล้วนางก็ได้ปิดตาช้าๆแล้วจากนั้นเงาร่างที่นางได้พบเจอก็ได้ผุดขึ้นมาทีละน้อยคนที่นางเคยรักคนที่นางเคยชังคนที่นางเคยทำให้ผิดหวังคนที่นางเคยทำร้ายแล้วสุดท้ายเงาร่างเหล่านั้นก็ได้หลอมรวมกลายเป็นคนผู้หนึ่งที่ยืนอยู่บนหัวเรือเมื่อคนผู้นั้นได้เหลียวกลับมาทว่าดวงตาของเขาก็เยือกเย็นแล้วก็แฝงด้วยความอาลัยอาวรณ์ขณะที่ฉู่เฉียวได้ครุ่นคิดอยู่นานนางก็ได้พึมพำว่าข้ารักท่านในขณะที่ทั่วฟ้าดินล้วนเป็นสีแดงทหารเกาะเหล็กก็ได้หลั่งไหลเข้ามาแล้วก็กระหน่ำใส่ประตูเมืองส่วนฉู่เฉียวได้ทาบมือลงบนท้องน้อยและที่ท้องน้อยของนางก็คือชีวิตที่ประคับประคองนางมาตลอดแล้วก็ทำให้นางนั้นมีความห้าวหาญไม่หวั่นเกรงแล้วก็ไม่อ่อนแอพร้อมกันนี้ก็ทำให้นางนั้นกลายเป็นมารดาที่เข้มแข็งคนหนึ่งและหนทางที่ยาวไกลนี้เขาก็คงไม่ได้ยินแน่ฉู่เฉียวได้เงยหน้ายิ้มแล้วก็กล่าวขึ้นว่าข้ารักท่านแต่ทว่าข้าก็ไม่อาจเคียงคู่ท่านแล้วเมื่อนางได้กล่าวจบน้ำตาของนางก็ได้ไหลออกมาส่วนทหารทัพกบฏก็ได้ไหลมาเรื่อยๆเช่นกันขณะที่ข้าศึกได้บุกเข้ามาฉู่เฉียวก็ได้ชักดาบออกมาเช่นกันและทหารข้าศึกทั้งหมดก็ได้พุ่งเป้ามาที่ฉู่เฉียวส่วนเฮอเซียวในตอนนี้ก็ได้ตีฝ่าออกจากด้านข้างไปแล้วและเมื่อเฮอเซียวได้ไปแล้วฉู่เฉียวก็ได้หันหน้ามาทางข้าศึกที่ได้หลั่งไหลเข้ามาอย่างหนาแน่นแล้วก็คิดถึงกองทัพซิลลี่ที่หลายปีมานี้ได้ติดตามนางออกศึกมาทั่วแผ่นดินแล้วก็ไม่เคยหวาดกลัวไม่ว่าจะเป็นศึกเจิ้นหวงศึกซีเปยศึกฉือตู้ศึกเปยซัวศึกทะเลสาบน้ำแข็งศึกที่ลาบหัวเลยศึกด่านลงหยินศึกนครถังจิงศึกด่านไปจือแล้วก็ศึกแม่น้ำเถี่ยเซียนเจ็ดปีแล้วที่กองทัพซิลลี่ได้พิสูจน์ความจงรักภักดีด้วยผลงานรบที่แข็งแกร่งแล้วก็ปรากฏแก่สายตาผู้คนทั่วทั้งแผ่นดินและทัพซิลลี่ไม่มีการแบ่งแยกชาติพันธุ์ไม่มีการแบ่งแยกฝักฝ่ายกองทัพซิลลี่ไม่ได้กำศึกเพื่อผู้ใดแต่ว่าพวกเขานั้นกำศึกเพื่อนางและเพื่อศรัทธาของตัวเองแม้ว่าแถวหน้าของกองทัพซิลลี่นั้นจะล้มตายไปจำนวนมากแต่ก็ยังมีคนที่กล้าบุกขึ้นหน้าต่อไปเพื่อปกป้องพวกพ้องและก็ปกป้องแว่นแคว้นที่แม้ไม่ใช่บ้านเกิดกับพวกเขาแต่ขอแค่มีเหตุผลข้อเดียวก็เพียงพอแล้วต่อให้ภูผาถล่มกระดูกได้กลายเป็นเถ้าถ่านกองทัพซิลลี่ก็ยังคงกล้าแข็งและก็จงรักภักดีต่อไป ในขณะที่ข้าศึกได้หลั่งไหลเข้ามาฉู่เฉียวก็ได้ชูดาบขึ้นแล้วก็กล่าวขึ้นว่าสู้เพื่อเสรีภาพสู่ทหารกองทัพซิลลี่ก็ได้ตะโกนโดยพร้อมเพรียงขึ้นว่าสู้เพื่อเสรีภาพและแล้วในที่สุดประตูเมืองนครถังจริงก็ได้พังทลายลงมาแล้วจากนั้นข้าศึกจำนวนมากก็ได้บุกเข้ามาแล้วเสียงฆ่าฟันก็ดังสนั่นขึ้นส่วนฉู่เฉียวก็ตะโกนขึ้นว่าทุกท่านไปก่อนแล้วข้าค่อยติดตามพวกท่านไปแล้วจากนั้นที่เบื้องล่างก็มีเสียงตอบรับดังขึ้นมาว่าใต้เท้าข้าน้อยขอล่วงหน้าไปก้าวและนี่ก็คือเสียงของนายทหารคนหนึ่งที่กำลังสู้รบอยู่เบื้องล่างแล้วจากนั้นเขาก็ได้ตะโกนขึ้นว่าสู้เพื่อเสรีภาพแล้วนายทหารคนนี้ก็ได้ชูดาบขึ้นเหนือศีรษะพร้อมกับเหล่านักรบซิลลี่ที่ได้ติดตามอยู่เบื้องหลังแล้วก็ตะโกนพร้อมกันไปว่าข้าแล้วการสู้รบในตอนนี้ก็ได้ดุเดือดเป็นอย่างยิ่งส่วนฉู่เฉียวในตอนนี้ก็ได้เงยหน้ามองดูปลายตะวันที่อยู่ทางทิศตะวันตกและดวงอาทิตย์ในตอนนี้ก็ได้เคลื่อนต่ำลงแล้วส่วนนักรบที่ด้านหน้าโดยที่ไม่หวั่นเกรงความตายก็ได้สู้รบอย่างสุดกำลังแต่ก็ยังไม่อาจหยุดฝีเท้าของข้าศึกเอาไว้ได้ความรุ่งโรจน์ที่เคยมีในหน้าประวัติศาสตร์ความรุ่งเรืองที่เคยมีนับพันปีและในวันนี้ณที่แห่งนี้ความล่มสลายของอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ก็ได้ใกล้เข้ามาแล้วเมื่อแสงอาทิตย์ได้สาดส่องมายังใบหน้าของฉู่เฉียวนางก็ได้สูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วก็หลับตาลงอย่างช้าๆและพร้อมกันนี้ดวงตาของหลี่เชอร์ก็ได้ปรากฏขึ้นมาส่วนฉู่เฉียวก็พึมพำในใจว่าหลี่เชอร์ข้าทำสุดกำลังแล้วบนโลกนี้สิ่งที่ท่านกระทำก็ไม่แน่ว่าเรื่องเหล่านั้นจะถูกต้องทั้งหมดแต่ขณะนั้นท่านกลับไม่มีทางเลือกอื่นแล้วอีเหวินเย่ข้าลาก่อนแล้วในตอนนี้ข้าศึกจำนวนมากมายก็ได้ไต่บันไดเชือกขึ้นมาแล้วส่วนฉู่เฉียวก็ได้ทิ้งฝักดาบแล้วก็กวัดแกว่งคมอาวุธแล้วจากนั้นก็มีเสียงดังขึ้นว่าอารักขาใต้เท้าแล้วจากนั้นนักรบซิลลี่ก็ได้ลุกฮือขึ้นมาบังฉู่เฉียวเพื่อตั้งกำแพงแล้วก็ป้องกันฉู่เฉียวเอาไว้โดยที่ไม่มีความหวาดกลัวใดๆและนักรบซิลลี่ทั้งหมดก็ได้ชูดาบขึ้นพร้อมตะโกนขึ้นว่าข้าหลังตะโกนปลุกใจด้วยความฮึกเหิมแล้วก็ได้สังหารศัตรูโดยที่ไม่เกรงกลัวความตายแล้วการสู้รบในครั้งนี้ก็ดุเดือดเป็นอย่างมากแต่ว่าข้าศึกก็ยังบุกมาอย่างต่อเนื่องแม้ว่าทัพซิลลี่นั้นจะสาดลูกธนูออกไปจนแนวหน้าของข้าศึกนั้นล้มตายจำนวนมากแต่ว่าในตอนนี้เมืองก็ได้แตกแล้วและข้าศึกก็ได้บุกเข้ามาอย่างหนักส่วนที่หน้าประตูเมืองก็คือฉากรบที่ดุเดือดแล้วซากศพก็ได้กองสุมกันเป็นภูเขาส่วนฉู่เฉียวในตอนนี้ก็ยังคงถือดาบอยู่กลางกลุ่มส่วนชุดเกราะของนางก็ชุ่มไปด้วยเลือดนางได้หายใจทีแต่ก็ยังคงสู้รบต่อไปนางต้องการยื้อถ้ายื้อได้อีกสักครู่เฮอเซียวก็คงหนีได้ไกลแล้วและในตอนนี้ท้องฟ้าก็เริ่มมืดแล้วแต่ว่าการฆ่าฟันจากสี่ทิศแปดทางก็ยังคงมีต่อไปส่วนฉู่เฉียวในตอนนี้ก็รู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อยเหลือเกินและปฏิกิริยาของนางก็ไม่คล่องแคล่วอีกแล้วแม้แต่เรี่ยวแรงก็แทบไม่มีใช่แล้วนางนั้นคือแม่คนหนึ่งแม้จะรู้ดีว่าวันนี้นั้นคงต้องตายแล้วแต่ว่านางเอง ก็ยังคงต่อสู้อย่างสุดกำลังส่วนข้าศึกเมื่อสังเกตเห็นว่าฉู่เฉียวนั้นอ่อนแรงก็ได้พยายามแอบเข้ามาทางด้านหลังแต่จนแล้วจนรอดก็ยังถูกฉู่เฉียวสังหารฉู่เฉียวได้ฟันเต็มแรงจนข้าศึกนั้นได้ล้มลงกับพื้นแล้วก็ตายคาที่แล้วจากนั้นเหล่าข้าศึกก็ได้จ้องมองฉู่เฉียวเป็นตาเดียวแต่ว่าฉู่เฉียวก็ยังคงยืนกุมดาบเอาไว้แน่นแต่ว่านางก็เหนื่อยล้าแล้วก็อยากพักเหลือเกินแล้วจากนั้นความมืดก็ได้เข้ามาทั่วทุกสารทิศแล้วนางก็คิดว่านอนลงเถอะแล้วอย่าได้ยืนขึ้นมาอีกเลยส่วนเฮอเซียวในตอนนี้ก็คงไปไกลแล้วเฮอเซียวต้องพาจักรพรรดิน้อยไปสมทบกับซุนตีที่โยกย้ายทหารกองหนุนไปรออยู่ก่อนแล้วแล้วในตอนนี้ไม่มีประโยชน์แล้วไม่ต้องยืนหยัดอีกแล้วหลับตาสักครู่เถอะพอแล้วในตอนนี้สองขาของฉู่เฉียวนั้นก็อ่อนล้าแล้วสมองก็เริ่มพร่าเลือนแล้วในขณะที่ฉู่เฉียวนั้นกำลังจะนอนลงแต่แล้วทันใดนั้นเองสภาวะจู่โจมของข้าศึกก็ได้ถอยร่นลงและจากนั้นเสียงกลองจากฝั่งข้าศึกก็ได้ดังเข้ามาพร้อมกันนี้ก็มีเสียงทหารถ่ายทอดคำสั่งแล้วก็ตะโกนออกมาแต่ว่าเสียงเหล่านั้นก็ห่างไกลเหลือเกินพอได้ยินก็ไม่ถนัดนักส่วนคบเพลิงที่สว่างไสวก็กำลังโบกสะบัดไม่หยุดแล้วก็คล้ายกับว่าได้มีการส่งข่าวสารอันใดแล้วในตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างก็โกลาหลไปหมดแล้วจากนั้นก็มีเสียงดังขึ้นว่าใต้เท้าและเสียงนี้ก็คือเสียงของพลทหารคนหนึ่งที่รอดชีวิตมาได้ส่วนฉู่เฉียวก็รู้สึกตะลึงขึ้นมาแล้วชั่วพริบตานั้นสมองของนางก็รู้สึกอื้ออึงขึ้นเช่นกันพร้อมกันนั้นก็มีเสียงดังขึ้นอีกว่าใต้เท้ากองหนุนมาแล้วส่วนฉู่เฉียวพอฟังก็ไม่สนใจอีกฝ่ายแล้วจากนั้นฉู่เฉียวก็ได้วิ่งขึ้นตึกไปแล้วบนตึกก็มีเสียงผู้คนปรบมือโห่ร้องแล้วก็แสดงความยินดีกันเนื่องเพราะกองกำลังนับไม่ถ้วนได้ถาโถมเข้ามาส่วนในมือของกองกำลังเหล่านั้นก็กุมมีดหมาป่าเอาไว้พร้อมทั้งบุกเข้ามาอย่างมืดฟ้ามัวดินแล้วสภาวะนี้ก็คล้ายกับพายุหมุนที่หมุนเข้ามาพร้อมกับเสียงตะโกนขึ้นว่าข้าแล้วจากนั้นก็มีเสียงตะโกนดังขึ้นว่านี่เป็นกองทัพชิงไห่และเสียงนี้ก็ไม่ทราบว่าเป็นผู้ใดตะโกนขึ้นแล้วจากนั้นทุกคนก็กูเข้ามารวมตัวแล้วหลายคนก็ถึงกับร้องไห้ออกมาไพร่พลที่รอดชีวิตได้พากันตะโกนต้อนรับกองหนุนที่อยู่ไกลลิบออกไปส่วนทัพชิงไห่ก็ได้ขานรับเช่นกันพร้อมกันนี้ก็มีเสียงดังขึ้นว่าใต้เท้าพวกเรารอดแล้วต้าถังรอดแล้วและนี่ก็คือเสียงของผู้บัญชาการกองทัพหลางจินที่วิ่งมาด้วยร่างกายที่อาบเลือดพร้อมตะโกนบอกฉู่เฉียวอย่างตื่นเต้นอีกว่าชิงไห่หวังได้นำทหารมาช่วยเหลือเราแล้วแต่ทว่าฉู่เฉียวกลับไม่มีปฏิกิริยาตอบรับและภายใต้แสงเพลิงฉู่เฉียวก็ยังคงยืนนิ่งเงียบพร้อมกับดาบศึกที่ห้อยลงด้านข้างน้ำตาของนางก็ได้ไหลออกมาส่วนที่ริมแม่น้ำหานซุยแม้จะห่างไกลถึงตรงนี้ทหารเยียนเปยก็ยังได้ยินเสียงข้าฟันจากฝั่งตะวันออกที่ดังออกมาไม่ขาดสายมูหลางได้วิ่งเหยาะๆเข้ามารายงานเยียนศิล ที่นั่งอยู่บนหลังม้าว่าฝ่าบาทพวกเราควรออกเดินทางได้แล้วส่วนเยียนสินพอฟังก็ได้ผงกศีรษะเนิบๆโดยที่ร่างกายไม่มีความรู้สึกใดๆเยียนสินยังคงนิ่งแล้วก็มองไปยังแสงไฟที่ท่วมฟ้าที่อยู่ทางฝั่งตะวันออกพร้อมกับสีหน้าที่ไม่อาจคาดเดาได้ในที่สุดก็มาจนได้และไม่ทราบเพราะเหตุใดหัวใจของเยียนสินกลับมีเสียงสะท้อนที่ดังขึ้นมาจากภายในได้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าในจิตใต้สำนึกเยียนสินก็ไม่ได้หวังให้นางตายแต่ลึกๆก็ไม่หวังให้คนผู้นั้นมาเช่นกันแผ่นดินและหญิงงามนับตั้งแต่โบราณก็คือการตัดสินใจที่ยุ่งยากประการหนึ่งสิ่งที่เยียนสินนั้นไม่กล้าปล่อยวางแต่ว่าผู้อื่นนั้นกลับสามารถปล่อยวางได้ขณะที่เยียนสินได้คุ้นคิดอยู่นั้นฝ่าบาทขณะที่อี้เหวินเย่ได้ผละจากมาพวกเราก็ได้เริ่มโจมตีด่านเยี่ยนหมิงแล้วและตอนนี้แม่ทัพลู่ก็โจมตีด่านสำเร็จแล้วฝ่าบาทเจ้าเชอได้นำทหารเดนตายออกจากด่านทางเหนือแล้วแม่ทัพเฉิงหยวนก็ฉวยโอกาสโจมตีลุกไล่ตอนนี้ยึดครองแถบตะวันออกเฉียงเหนือได้สิบแปดพื้นที่แล้วฝ่าบาทในต้าเซียเหลือแค่กองกำลังของเจ้าหยางแล้วตอนนี้ก็ตั้งฐานอยู่ใกล้กับภูฟังชุนฝ่าบาทขณะที่ทหารได้รายงานอยู่นั้นชั่ววูบนั้นเยียนศิลก็ไม่ได้ยินอะไรทั้งสิ้นเพราะในหัวของเยียนศิลตอนนี้ได้ยินเพียงเสียงของฉู่เฉียวเท่านั้นว่าท่านจะรังแกข้าหรือไม่ท่านจะรังแกข้าหรือไม่ท่านจะทำข้าหรือไม่เมื่อกระแสลมแรงได้พัดเข้ามาอินทรีสองตัวที่บินโฉบอยู่บนท้องฟ้าก็ได้ส่งเสียงร้องออกมาส่วนเยียนศิลเองก็ได้เหลียวหน้ากลับมาพร้อมกับสติที่พร่าเลือนสับสนเช่นกันผู้อื่นได้กระทำการตัดสินใจแล้วตัวของเยียนศิลเองก็ควรเดินหน้าไปตามวิถีที่ถูกกำหนดไว้แต่แรกแล้วไม่ว่าเบื้องหน้าต้องพบกับชะตากรรมเช่นใดแต่ว่าเยียนศิลก็ได้เลือกเดินด้วยตัวเองแล้วชีวิตคนร้อยปีเปรียบเสมือนม้าขาวที่วิ่งผ่านช่องแคบไม่อาจพกพาความรักหนุ่มสาวไม่อาจพกพาความแปรปรวนลวนเลไม่อาจพกพาการนึกย้อนเสียใจก้นบึ้งหัวใจของเยียนศิลได้วนเวียนคำสั่งสอนของตระกูลเยียนย้อนคิดถึงบิดามารดาที่ถูกขับออกจากทำเนียบตระกูลเจ้าย้อนนึกถึงภาพเหตุการณ์ที่ทั้งครอบครัวถูกสังหารอย่างทารุณบนที่ราบสูงเยียนเปยนับแต่บัดนี้เหนือแผ่นดินใหญ่ตาเซียที่กว้างใหญ่ไพศาลทั่วทุกสิ่งจะมีธงอินทรีเยียนเปยนั้นปักอยู่ผู้คนทั่วทั้งใต้ล่าก็จะต้องสยบลงแทบเท้าและตัวของเยียนศิลก็จะเป็นจอมคนแห่งแผ่นดินนี้และวีรกรรมที่เกิดเกียรติเกรียงไกรปานนี้ไหนเลยจะให้สตรีนางหนึ่งเพื่อประเทียบเทียมได้ข้าไม่นึกเสียใจและไม่นึกเสียใจเด็ดขาดเยียนศิลได้พึมพำกับตัวเองแล้วก็ควบม้าเพื่อนำกองทหารไปส่วนมู่หลางที่อยู่ด้านหลังไกลออกมาก็ได้มองดูเยียนศิลที่ค่อยๆหายลับไปแล้วพริบตานั้นมู่หลางก็มีความรู้สึกว่าเยียนศิลช่างเดียวดายปานนั้นและในตอนนี้ความมืดก็ได้กลืนแสงสว่างที่อยู่รอบตัวเยียนศิลแล้วแล้วก็เหลือเพียงเงาหลังที่ประหงาดล้ำและก็เหมือนทวนศึกที่เฉียบแหลมอยู่เล่มหนึ่งส่วนในตอนนี้ภายในนครถังจิงก็เต็มไปด้วยเสียงโห่ร้องดังกระหึ่มส่วนฉู่เฉียวเองก็ยืนอยู่หน้าประตู ส่วนด้านหลังของนางก็เต็มไปด้วยไพร่พลแล้วก็ประชาชนมหาศาลอีเหวินเย่ได้กระโดดลงจากหลังม้าและทั่วร่างของอีเหวินเย่ก็เต็มไปด้วยฝุ่นแล้วก็คราบเลือดที่ติดเกอะกังเมื่ออีเหวินเย่ได้มาถึงแล้วฉู่เฉียวก็ได้ถามขึ้นว่าท่านมาทำอะไรส่วนอีเหวินเย่พอฟังก็ได้กล่าวไปว่าข้ามาทวงสิ่งของที่เป็นของข้าเมื่ออีเหวินเย่ได้กล่าวออกมาเช่นนี้ดวงตาของฉู่เฉียวก็ได้บวมแดงขึ้นมานางได้กลั้นเสียงสะอื้นเอาไว้พร้อมทั้งทุบอกของอีเหวินเย่เบาๆพร้อมทั้งกล่าวว่านางโง่เมื่อนางได้กล่าวเช่นนี้อีเหวินเย่พอฟังก็ได้ล้างแขนของนางพร้อมทั้งกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่าซิงเอ๋อเจ้ากลับชิงไห่กับข้าเถอะส่วนฉู่เฉียวพอฟังก็ได้ซบอกของอีเหวินเย่และจากนั้นน้ำตาของนางก็ได้ไหลออกมาส่วนอีเหวินเย่ก็ได้กุมมือของนางเอาไว้และการกุมมือนี้ก็แน่นหนาปานนั้นแล้วก็คล้ายกับว่าชีวิตนี้จะไม่มีวันที่เคลื่อนห่างจากกันสำหรับคลิปนี้ครับถ้าชอบครับก็เป็นกำลังใจให้กับเราง่ายๆครับโดยการดูแบบไม่กดข้ามโฆษณาครับส่วนใครครับที่อยากสนับสนุนเราโดยตรงครับก็สามารถร่วมโดเนทให้กับเราทาง description ด้านล่างได้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ